สวัสดีครับวันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 ของบรรณาธิการมหานครข่าวมาทำคลิปความคืบหน้าในการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย นะครับโดยผมขอใช้คำกว้างๆว่าณเดือนมกราคม 2569 นี้มีความคืบหน้าไปแล้วกว่า20%ซึ่งตลอดเส้นทางณขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างก็คืบหน้าไปด้วยดีนะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการจราจรเป็นปกติธรรมดาแต่ว่าวันนี้ผมจะพา FC มาดูความคืบหน้านะครับที่บริเวณสถานีดินแดงนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าอยู่ที่บริเวณหน้ากทม2ดินแดง เหตุก็เพราะว่าสถานีแห่งนี้ น่าจะเป็นสถานีที่มีความคืบหน้าในระดับต้นๆนะครับอย่างนี้ก็คือบริเวณข้างๆเนี่ยก็จะเป็นสวนสาธารณะซึ่งอาจจะเข้าพื้นที่ได้ง่ายนะครับแล้วก็มันมีความคืบหน้าซึ่งสอดคล้องว่าโครงการของเขาเนี่ยภายในปี 2569 ก็คือภายใน 10 เดือน 11 เดือนเนี่ยนะฮะเขาจะต้องเริ่มลงวางหัวเจาะให้ได้สักหนึ่งแห่ง ผมจึงคิดว่าที่บริเวณสถานีดินแดง เนี่ยนะที่อยู่หน้ากทม2เนี่ยน่าจะมีความพร้อมเป็นสถานีระดับต้นๆหรืออาจจะเป็นสถานีแรกเลยที่มีการนำหัวเจาะลงไปนะครับเหตุก็เพราะว่าเขานะเริ่มมีการขุดเปิดหน้าดินนะครับซึ่งจากในภาพเนี่ยเขาก็ปิดเบี่ยงการจราจรแล้วก็เริ่มนำหน้ารถแมคโฮเนี่ยเข้าไปขุดเจาะเปิดหน้าดินซึ่งข้างล่างเนี่ยพอเขาขุดเจาะเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะของกล่องดินนะครับ ส่วนสถานีที่มีความคืบหน้านะก็ไม่ใช่น้อยก็จะเป็นที่สถานีปลายทางคือสถานีบางขุนนนท์ นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นจุดที่2นะครับที่สามารถที่จะลงหัวเจาะได้ครับวันนี้ก็ขอทำคลิปเพียงสั้นๆนะฮะก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งขอบคุณครับ